สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ
มาอูด้วยพี่มิ้มเข้ามาแล้วนี่
สวัสดีแฟนเพจมิ้มล้อเหล็ก Channel ด้วยนะครับ
รถคันนี้จองคิวไว้เป็นปี
จองคิวเวนฟรีเลยเปล่า
ปีจริงๆนะ
<laughs> นี่ครับมาอีกคันแล้วครับ โอ้จองไว้นานเถอะ
แต่หน้าฝนปีที่แล้วอ่ะที่จะหน้าฝนเหมือนเดิมแล้ว
รถเสียหมวยครับ
หาลูกค้าอย่างนี้ยากเลย
รถเสียหมวยครับนี่จองคิวไว้1 ปีครับนี่ ได้เวลาแล้วครับ โอ้เสียหมวยรถทำไมต่อหลายอูเถอะ ต่อเสริมชัยก็มีไอ้อัมพันธ์การช่างก็มี <laughs> ชายใหญ่ก็มีนะครับชายใหญ่เป็นฝาข้าง โครงตัวนี้อัมพันธ์การช่างครับ ตัวเสานี่จะเป็นของต่อเสริมชัยนะครับ ข้างหน้าเป็นต่อเสริมชัยนะ นี่ครับ คิวต่อไปครับ เจ้าเหลืองดอกคูณออกก็คันนี้เข้าแทนเลยครับ เจ้าขันทองนะครับขันเงินนี่จะเป็นเสียตะขับนะครับ เจ้าของเดียวกันนะครับ เสียพิตะหกล้อซิ่งนะครับ เจ้าของจะมี2 คันมีคันนี้คันหนึ่งแล้วก็ของเสียตะที่เสียตะขับอีกคันหนึ่งนะครับ เจ้าขันเงิน ส่วนคันนี้จะเป็นขันทองครับ นี่ครับ เปลี่ยน จงอางครับ แล้วก็เปลี่ยนฝาข้างที่อู่ชายใหญ่มาครับ โอ้คันนี้นี่หลายสิบปีแล้วครับนี่ จะเป็นเครื่อง195นะครับคันนี้ นี่ครับเปลี่ยนใหม่ครับ ของเก่านี่ ผุครับ ขึ้นสนิม ส่วนคันนี้ก็จะเป็น ของช่างครับ ของช่างนะซื้อต่อจาก น้องครับ จะเป็น JO7C ครับนี่ ซื้อมา60 ปลายๆครับ คันนี้นี่จะเป็นคันแรกนะครับ ที่ทำสีที่นี่นะครับนี่คันแรกเลย ที่ทำ6ล้อนะครับ หลังจากทำคันนี้เสร็จปุ๊บก็มีคันหนึ่งคนบ้านนี้แหละ แล้วก็จะเป็นของดำกรีนนะครับคันที่3ดำกรีน แล้วก็ต่อมาเลยครับยาวเลย ทีนี้ก็นับไม่หวาดไม่หวั่นเลยครับเพราะว่าคุณภาพและผลงานนี่ การันตีได้ครับ การันตีโดยลูกค้าเข้าบ่อยๆนะครับ เพราะว่าทำมาหลายคันมากเลยครับ เอา โอ้เสียนเองเสียนเองโอ้ นี่ครับเสียนเอง คันนี้จะทำใหม่ทั้งคันนะครับ ทำใหม่ทั้งคันเลย ไฮเทค ไฮเทค195ครับ นี่เราจะถ่ายตอนที่ยังไม่ได้ทำให้ดูนะครับ เดี๋ยววันที่ทำเสร็จเราก็จะมาลงให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับว่า มันจะมาสภาพไหนมันจะสวยขนาดไหนนะครับ คันนี้จะเป็นสีน้ำเงินนะครับสีน้ำเงินมีลายนะ จะมีลายเสานะครับตามที่สอบถามเจ้าของนี่จะมีลายเสา รถเก่าๆก็แต่งไปแต่งมาก็จะใหม่เหมือนกันนะครับนี่ ถ้ากลับออกไปนี่ คนที่บ้านนี่จำไม่ได้แน่ครับถ้าไม่รู้ว่ามาทำสีนะครับ ทำสีใหม่ก็เท่ากับรถใหม่นะครับ จะย้ายช่วงบานพับนะครับ แต่ก่อนบานพับน่าจะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ย้ายมาตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเลาะ ออกแล้วก็ โป๊ใหม่ครับ ทำยากครับรถเก่าทำยาก ขันทองขันทอง
เอาตัวไปผมเอาได้แค่20,000นั่นแหละ
ครับ ขายต่อเลยป่ะ
เอาแค่20,000แหละ
15,000ไหมเอาเลย15,000 15,000ไหม
70เนาะลง70เนาะกัน ทางลง70ได้ไหม
นั่นแหละ นี่แหละคันนี้แหละคันนี้แหละที่แกมาตอนนั้นอ่ะ คันนี้แหละ โอ้รถกูเว้ย
70ปล่อยไหม70อะ
โอเคเลยพี่
ฮะ
โอเคเลย
โอเคเลยใช่ไหม โอ้70ปล่อยเลยครับนี่ โอ้สุดจัดครับ70ครับนี่ นายช่างบอกว่าถ้าท่านใดสนใจครับ JO8 เอ้ย JO7C ครับ70หมื่นนะครับนี่ท่านใดสนใจก็ติดต่อมาครับ สภาพยังกิ๊กๆเลย รถใช้งานประมาณแค่ปีเดียวครับ สภาพยังกิบเลยครับ70นี่ถ้าท่านไม่ชอบสีครับสั่งทำที่นี่ได้เลยครับ เพิ่มตังค์แล้วก็ทำสีเอากลับบ้านได้เลยครับปานรถใหม่เลยแหละ นี่สภาพยังสวยครับ นายช่างบอกว่าถ้าได้70นี่ขายครับ เพราะว่าซื้อมาก็60ปลายๆแล้วครับเกือบ70แล้ว <laughs> ขอ70คือกำไรนิดหน่อย สวยครับมาดูเอาครับท่านใดที่ชอบนะครับ ตอนนี้ต่อใหม่ก็ประมาณ80กว่านะครับนี่ เจ้าของนี่ที่ขายนี่คือจะเล่นรถคอกนะครับ เพราะว่ามีพี่ชายเล่นรถคอก บรรทุกขี้ยางนะครับ ก็เลยจะเปลี่ยนแนวครับจะเปลี่ยนแนว หันมาเล่นรถคอกบ้างครับ สภาพนี้ยังสวยนะครับ ยังสวย คัสซีนอกนะครับคันนี้ นี่ครับ ขาย70นะครับ สนใจติดต่อมาที่มิ้มล้อเหล็กนะครับ 090 นะครับ 3635650 นะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ